ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะคะหรือว่าจะมาพูดคุยกับ เอ่อโนราสมพงษ์น้อยดาวรุ่งนะคะซึ่งเป็นสายตระกูลของโนราแปลกแปลกดำทาแคนะคะเอ่อซึ่งเป็นสายโนราที่ในภาคใต้ก็คือยอมรับกันว่าเป็นโนราพิธีกรรม นะคะชั้นชั้นยอดมาทีเดียวนะคะทีนี้อยากให้พี่พี่สมพงษ์น้อยช่วยแนะนำตัวเอง สักนิดนะคะเพื่อให้ผู้ชมก็ได้ได้รู้จัก
ครับผมครับสวัสดีครับ ผม มาดูราส้มพงน้อยดาวรุ้ง ท่าแค่ปัตตลุงซึ่งเป็นเจียซ้ายและล้านชายโนราแปลกดำซึ่งท่านได้สิ้นบุญไปแล้วนะครับ ผมเอง ตอนนี้อยู่ที่พักที่อยู่ประจำคือบ้านเลขที่หนึ่งสองห้า หมู่สิบสองตำบลตาแค่ อำเภอเมืองพัทลุงครับ แล้วก็อายุตอนนี้ก็หกสิบปี หกสิบปีบริบูรณ์แล้วก็เกิดปีมะเส็งเดือน กันยาพศสองสี่เก้า
ค่ะ
นะครับตอนนี้หกสิบปีเต็มๆ
ค่ะตอนนี้จะจะข้อย้อนกลับมาอีกนิดนึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับ
เอ่อถ้าพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนี้ทุกคนจะนึกถึงโนราเติมทันที
ครับ
นะคะทีนี้หนุ่ยอยากจะ เอ่ออยากจะได้รับความเห็นจากปีว่ากรณี ของการเปลี่ยนแปลงของโนราเติมเนี่ยค่ะ เอ่อพี่พี่พงษ์มองดูการเปลี่ยนแปลงของโนราเติมนี่ว่า ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้นี่เป็นสิ่งสำคัญและจริงใจเลยที่น้องพูดน้องน้องตามมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า โดราทุกวันที่ได้มีชื่อเสียงอยู่ได้ครับเพราะเราถือเป็นแบบแบบอยู่แล้วอันนี้ชัดเจน
ค่ะค่ะ
นะครับชัดเจนเลยอันนี้ไม่ต้องถามใครคือชัดเจน
ค่ะ
ไม่ว่าลงไหนมาอวดอวดโอ้ว่าฉันทำเอาเองฉันไม่มี อ่าเบาเบามาตัวเออมันก็ไม่ฉาเกี่ยว
ค่ะ
พอเติมมีคน ชี้แนะให้เราได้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 กว้างไกลเรื่องธุรกิจบันเทิง
ค่ะ
พูดถึงธุรกิจบันเทิงนะครับนะ
ค่ะค่ะ
คือฐาน
ค่ะ
แปรโดราสภาเป็นโดรามีขา มีขาจากโดราแต่แรกรำลงครูนี่ รำแกบนนี่ครับ ไม่มีราคากันนะ ไปบ้านไกลตึงบงที่กองที่ทับตึงตึงตึงตุ้งตุ้งก็รำกันแต่นั้น
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไรเบี้ยให้ตำหน้าโรงนี้คนแต่แรกกันแต่ทำไมด่าผม
ค่ะ ค่ะ
ได้กี่บาทเอากลับไปบ้านเดินเหลา อ่ะ
ค่ะ
แต่โดราเติมไอ้บิราคาการาขึ้นโดราราคือดับสามร้อยมั้งแรงมันทำไมตอนนี้
ค่ะ
คือโดราเติมคนคนตั้งให้โดรามีรา
ค่ะ อืม
ราคาขึ้น
ค่ะ
โดราเติมกับนั่งกัน ไอ้มีการเก็บเงินกาผ่านประตูเป็นโนรากนาและนั่งกนาอะไร
ค่ะ
แต่คนใน ก้าวแล้วราเก็บประตูหนึ่งบาทสามบาทสองบาทแต่
ค่ะ
พอบาทนึงแต่มันเป็นใบ
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่ามันนั้น
ค่ะ
ในตั้งแต่บัดนั้นโนราเขาขณะอื่นก็พูดตามตามกันมา
ค่ะ
จึงว่าประยุกต์กันมาทุกวันนี้ที่ได้เป็นบาบาวล้อมมา
มัน ค่ะ ค่ะทีนี้เอ่ออย่างกรณีของนวนิยาย
ปนะ
รู้สึกการมาในยุคสมัยของโนราเติมค่ะ
ครับยุค ยุคของโนราเติม
ค่ะตรงนี้ได้
คือแต่แรกมันมันมันเป็นกำปัดเกี่ยวกันนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่แรกโนราไม่มีละคร
ค่ะ
ทีนี้พอไม่มีละคร พอมีโนรายิ่งขึ้นมาเริ่มขึ้นมาก็มีกำปัดมาโต้ตอบก็เรียกว่ากำปัดเกี่ยว
ค่ะค่ะ
โยโย่พอเป็นกำปัดเกี่ยวขึ้นมาก็เป็นจำวดขึ้นมา
ค่ะ
พอจากเป็นจำวดก็เออ กระปอเติม แต่งละครขึ้นมาเป็นเรื่องมีมีบท ก็เรียกว่า ออกไปหน้าบทก็ต้องว่ากลอน
อ๋อ
ว่าเสร็จ พูดก็เรียกว่าเจรจา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็มีปนั้นมาแล้วก็ตั้งแต่ปนั้นก็หลักแต่งเรื่องละหมากเกิดขึ้น
ค่ะ
พอฮับบางเกิดจากรเรื่องวิลาศบาง
ค่ะ
อะไรก็พอเรื่นบาง
ค่ะ
พอเรื่นก็เป็น คนรังเออคนคนแต่งก็ราชรวยก็
ค่ะค่ะ
มีนักแสดงตินตาเล่าเนี่ยได้แต่งกันว่าตัวตัวตัวไปแล้ว
ค่ะ
หลายขนาดได้เล่นกันอ่า
นิยายของโนราเติมนิยายคุณขาอะไรบางไม้ค่ะที่จะแต่งอะไรมาตอนนั้น
ดูรานิยายของโนราเติมมีคุณค่าไล่เรื่องครับ
ค่ะ
ผมเอามาเล่นเมื่อคือติดเดินได้ฟังเรื่องลูกรักลูกชัง
ค่ะ
ก็ผมเอามาเล่นของพอเรื่องนี้ดังมาก
ค่ะ ค่ะได้อะไรจากเรื่องนี้มั้งคะ
ได้สาราจาก อ่า พ่อแม่ที่รักลูกไม่เท่า
อืม
นี่ไอ้นี่ได้เห็นคุณค่าของท่านมาก
ค่ะ
แม่พอมีลูกสามคนนี่พ่อแม่นี่ จะรักลูกไม่เท่า แต่ลูกที่พ่อแม่รัก ที่ส่งเสียที่ที่ตุ้มเททุกอย่างอ่ะ พ่อแม่ครับไม่ได้ผึงไปผึงไอ้คนที่พ่อแม่เกลียดที่สุดคนนั้นเลยจะได้ผึง
อืม
ผมเล่นอย่างนี้ก็จะร้องทุกที
ค่ะ
มี ไอ้สิ้นเป็นคนโตไอ้สมศักดิ์เป็นคนที่สองเป็นผู้ชายเรื่องอะ
ค่ะค่ะ
สมศรีเป็นคนสุดโตผู้หญิง อ่า เพราะคนนี้พ่อแม่รักไอ้สิ้นคนโตนี่ พ่อแม่เกลียดอยู่บ้านต่ำหน้าต่ำสวนต่ำ
อืม
ที่คนที่พ่อแม่เกลียดนี่ ดื้อดื้อดาดาเพราะว่า หนึ่งความรู้ก็ไม่มีแต่มีความซื่อสัตย์
ค่ะ
ลุงกันชาไปค่ายท่าน ก็เรื่องตำรวจกันที่อำเภอ ตะล่านของแก
อ๋อ ค่ะ
เฝ้าท่านค่าย อยู่กับลุงลุงกับตาหน้าเลือด ไอ้ซักไก่ตรงที่แม่ค่ายเม็ดค่ายดินค่ายนาค่ายไร
อืม
เอาช่วงให้ลูกเรียนจนเกลี้ยงจนบัดนั้นก็ไม่ได้จบก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเรียนในกรุงเทพคนแต่เล็กกรุงเทพไม่รู้หน้าตามันปลื้มลูกว่าไปเรียนกรุงเทพ
ค่ะ
ทีนี้ลูกก็มาแต่เบียก็ไปก็มาใกล้หมด ใกล้หมดได้มาอยู่กับผีผีไม่อยู่ อยู่ก็ได้แต่ช่วยใกล้ก้องไอ้สิ้นใกล้ท่านใกล้ท่านไอ้ลุง จนกระทั่งหวานลุงยิก ตั้งแม่ตั้งตั้งน้องไอ้ตั้งน้องตั้งตั้งล้านเรื่องนี้ ปาจอยนี่ ไม่รู้ไปไหนดีวะปล่อยทิพลอก้าวเทียบตามโล ไปตายซ้ำซักไม่ยอมรับว่าเมรีไปมันก็ตานตายที่ก็ไม่ยอมรับ
อืม
เตียสิ้นหลังจากลุงยิกแหลกายไข่อ้อยช่องคนไอ้กายตลก แต่ว่างานจนได้ไปทำงานได้ดีครับ ทำมากินกับภรรยาจนว่า เมียจะกินขึ้นมาอย่างนึกถึงแม่กลับมาภูเก็ตแม่ไม่แต่ตามมาแม่
ค่ะ
บังเอิญวันนั้น ตามแม่ไปกรุงเทพ ตามไปตามมาไปเจอมาเห็นไอ้ อีจมซี่ที่แม่อยู่พอดี
อ๋อ
ไอ้จมซัก
ค่ะค่ะ
เลย ซึ่งจำได้ว่าน้องบ้าวไป กระด้าวาในเรื่อง
ค่ะ
ด้าวากันในเรื่องแต่แล้วแต่ไปแต่มา ไอ้ชิ้นโมโหจับปืนยิงปีบ้าวแต่ปืนไปลันโตกตัวเองตาย
อ๋อ มันเหมือนแฝงคติธรรม
กับเฟ้งกันที่ถ้าไม่เห็นว่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คือ ไอ้ สิ้นไอ้ซักตบตีจนว่าปันปืนได้ไอ้สิ้นจุข้าแม่ก็ยังเกลียดไอ้สิ้นนั่นแหละข้าว่าไอ้สิ้นข้าน้อง
อืม อ๋อ
อ่าไปเรื่องนึงละ
ค่ะ
ไอ้คนที่แม่ไม่รักก็ไม่รักอยู่อันนี้แต่อันนี้ก็ตามมาแม่ไปจะไปแม่ไปรักเลี้ยงนี่
ค่ะ
อ่ะก็คือยาวครับยาวมา
อ๋อค่ะค่ะ
ได้กับตีตามมา
ค่ะ
จนว่าคุณรองครับคนหน้าเวทีจะรองเล่นเรื่องนี้ทุกครั้งแต่เราต้องให้อารมณ์กับเรื่องมัน
ค่ะมันจะตัวแสดงด้วยค่ะค่ะ
ผมเป็นไอ้ชิ้นเองตอนตอนนั้นผมเป็นไอ้แม่ชิ้นเอง
ค่ะค่ะก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงนี่มันเป็นไปตามยุคสมัย
นะ คราวนี้ก็อ่ะเรื่องในฟังว่าเนี่ยละคร เมื่อที่ต้องกำพลัดที่พี่เอ๋ยให้ฟังในโรงครูเหมือนกันครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเด็กเหนียวมันฟังเพลินๆมันก็รู้ร่าวายเลย
ค่ะ
ถ้าฟังให้ดีเวลาว่าว่าเขาเวลาที่ต้องกำพลัด เวลาแม่ แม่เออ เออเวลาแม่อีโคลด แม่กินพริกแม่กินข้าวก็ไม่ได้กินต้องนั่ง
อืม
โลกโรงอยู่ในอีต่อโอ้อีต่อป้าก็ไม่ได้ต่อ คือมันเราเรารับบอได้เราเห็นเม็ดอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
มันคือแฝง